นี่ถ้าเราเอาใจใส่ใจของเราใจนี้จะตอบแทนนู่นยันภพหน้านู่น ภพหน้าก็เป็นภพที่ดีสำหรับผู้ที่ดูแลหัวใจ แต่ผู้ที่ไม่ดูแลหัวใจ ภพหน้าก็ไปสู่อบาย ศีลห้าเป็นยังไงไม่รู้จักเลย ไม่เคยรักษาไม่เคยให้ทานไม่เคยภาวนาเลย แล้วใจของเราจะเอาอะไรเป็นเสบียง ไปในวันที่เราต้องละ จากโลกนี้ไป นะเพราะเหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย จงพากันดูแลหัวใจเจ้าของ อย่าไปดูแลหัวใจคนอื่น จนเราเป็นทุกข์ จนเราฟุ้งซ่าน นะ บางคนเนี่ยโอ้ยรักผู้ชาย เอาใจใส่เขาดูแลเขา ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้เขา พอมันไม่ได้ดังใจ หมดเลย นะ หมดไม่เหลืออะไรแล้วก็ไปกระโดดน้ำตายเสียแล้วไปแขวนคอตายเสียแล้ว ทำไมอ่ะ มันหมดกำลังใจ เมื่อหมดกำลังใจฆ่าตัวเองก็ได้ฆ่าคนอื่นก็ได้ นะ จงจำไว้ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมารับความทุกข์ มีใครบ้างเกิดมาแล้วฉันจะเกิดมาเพื่อต้องการความทุกข์ ถามกี่คนกี่คนฉันเกิดมาเพื่ออยากมีชีวิตที่ดี ฉันเกิดมาเพื่ออยากจะมีความสุขความสงบอยากมีฐานะที่ดี แต่เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยทำไมมันทุกข์เหลือเกิน ทำไมมันมีแต่ทุกข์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 ตลอดเวลา <coughs> ก็เพราะกรรมที่ทำมาไม่เหมือนกัน เมื่อเราทุกคนมีกรรมมาแตกต่างกัน ย่อมเป็นอยู่เองที่จะต้องประสบเคราะห์ประสบทุกข์บ้าง แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เห็นความทุกข์ ว่าเป็นของธรรมดา นะ ทุกข์ที่มากระทบกายใจเราภายนอกภายในเนี่ยให้เห็นว่าเป็นของธรรมดา ต้นเหตุของทุกข์คืออะไร สมุทัยคืออะไร เราเห็นทุกข์แล้วและต้นเหตุมันคืออะไร ถ้าเอาแบบหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลท่านพูดง่ายๆแต่มันลึกซึ้ง จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัย ดำรงจิตไว้ภายในสมุทัยไม่เกิด สมุทัยแปลว่าเหตุแห่งทุกข์ จิตที่ส่งออกนอก คือทุกข์ นะจิตที่ส่งออกนอกเนี่ยมันไม่ไปหาสุขหรอก จิตมันส่งไปหาทุกข์ จิตส่งออกนอกจึงเป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ ดำรงจิตไว้ภายในใจของเรา สมุทัยไม่เกิดเมื่อไม่มีเหตุทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น แล้วทำยังไงมันจะจึงดำรงจิตไว้ภายในได้ เราก็ต้องฝึกสติ แล้วสติจะฝึกยังไง เอาให้หยุดคิด พอบอกหยุดคิดปุ๊บตายแล้ว พอบอกให้หยุดมันยิ่งดิ้นใหญ่เลย ยิ่งคิดมากกว่าเดิม ฟุ้งซ่านมากกว่าเดิม วุ่นวายมากกว่าเดิมอีก เมื่อกี้นั่งคุยกันมายังมีความสุขกินมื้อเพลยังสบายใจ พอมานั่งนิ่งๆพุทโธเนี่ยโอ้โหเครียดเลย ความเครียดขึ้นสมองแล้ว ไอ้เรื่องเก่าๆเรื่องที่บ้านมาเป็นฉากๆเลย เรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องหนี้สินเรื่องอะไร มาเป็นฉากๆเลยทำไมเป็นอย่างนั้น และเราก็พยายามจะหยุดมัน อาตมาขอให้อุบายใหม่นะ ไม่ต้องหยุดมันหรอก เราไม่ต้องหยุดมัน เบรกมันไม่ได้ก็ช่างหัวมัน เอา ความคิดมันเกิดขึ้น เราห้ามไม่ได้ มันเหมือนลมที่พัดเหมือนคลื่นที่มันกระทบฝั่ง และมันก็ถอยไปและมันกระทบอีกมันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมชาติของมัน แต่เรามีสติดูมัน นะ บางทีเราบอกหยุดคิดหยุดคิดหยุดคิดมันกลายเป็นเหมือนลูกโป่ง ลูกโป่งที่ถูกสูบลมอ่ะ พอบอกให้หยุดมันก็สูบเข้าไปสูบไปลูกโป่งก็พองขึ้นพองขึ้นพองขึ้น สุดท้ายมันก็ระเบิดอ่ะ เอาอย่างนี้ใหม่เอาใหม่ เราพุทโธพุทโธหรือจะดูลมหายใจจะอะไรก็ตามเถอะ เมื่อเกิดความคิดขึ้นมา เอาความคิดเราเหมือนฟองสบู่ ฟองสบู่เป็นไงรู้ไหม มันเกิดขึ้นแป๊บเดียวมันก็แตกโป๊ะ หายไปแล้วมันไม่มีอะไรนะไอ้ความคิดนี่มันไม่มีตัวมีตนนะ มันเกิดขึ้นมา เอาสติไปจับ แล้วก็ปล่อยมันโป๊ะออกไป ฝึกอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวัน เดินไปเดินมาอ้าวคิดถึงคนนั้นอ้าวรู้แล้วคิดแล้วนะ พอพิจารณาคิดแล้วปล่อยมัน ไม่สนใจมันเดี๋ยวมันก็โป๊ะแตกไปหายไป มันไม่คิดตลอดเวลาหรอก นะ